ครับผมก็สวัสดีครับกราบสวัสดีนะครับ ท่านที่ผู้ติดตามรับชมทางช่องเลี้ยงเป็ดวิถีเกษตรนะครับสำหรับเช้านี้นะครับผม ก็เป็นเช้าวันที่สิบเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาเก็บไข่เหมือนเดิมนะครับอุปกรณ์ก็พร้อมแล้วนะครับเป็นตะกร้านะครับ นี่ทุกเช้าเลยพระเอกเขา อ่าที่จะใส่ไข่นะครับ ผมจะพยายาม อัพคลิปอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพราะว่าจะได้รู้กันว่าเป็ดอี้เหลียงเนี่ยผ่านระยะเวลามาเนี่ยมันจะไข่ ตลอดแบบนี้หรือเปล่านะครับ ช่วงนี้เราได้ไข่อยู่ที่วันละเจ็ดสิบสองฟองเจ็ดสิบสามฟองนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปชมกันแล้วก็จะปล่อยน้องเป็ดออกมาให้ท่าน เอาเอาปล่อยน้องเป็ดก่อนเหมือนเดิมนะครับ ว้าว Let's go ตอนนี้ทางฟาร์มเราก็ กำลังจะแก้ปัญหาเรื่องน้องเป็ดมัน มอมแมมอยู่นะครับ เป็นเป็ดขี้เหร่อยู่ เห็นไหมฮะ ไม่ค่อยขาว เมื่อวานก็เอาแกบมาโรยใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ป่ะเดี๋ยว นี่จุดเดิมครับ โอ้โห ขาวๆเนียนๆครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ไข่ขาวดีครับผม ลงตะกร้า ที่ไข่สะอาดอย่างนี้นะครับเพราะว่า ผมใช้แกบ ใช้แกบ ลองเอ่อตรงที่เขาไข่นะครับ มันก็จะสะอาดอย่างนี้เลยนะครับ อืมเช้าเช้ามาก็ได้มาเก็บไข่อย่างนี้ครับ เห็นไหม เลี้ยงเป็ด เป็ดยี่เหลียง โอ้โห อ้าวอันนี้แตกหนึ่งฟองแตกหนึ่งฟอง น่าจะโดนเล็บนะครับ เล็บอีกตัวจิก ไข่เลยอุ้ย ฟอง ฟองนี้ออกเมื่อกี้นี้ <laughs> ออกใหม่ๆนะครับ นี่เลยหยอดออกจากตูดเป็ดใหม่ๆนะครับ คืออีกสิ่งหนึ่งนะครับปัญหาสำหรับ การไข่ของเป็ดอี้เหลียง หมายถึงว่า หลายคนที่เจอปัญหาคือไข่บางนะครับ ไข่บางบางทีถ้าไข่บางเนี่ยเอาไปฟักเอ่อ เอาไปเข้าตู้ฟักเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเกิดนะครับนี่อย่างเงี้ยอันนี้ก็ เห็นไหมมันจะเป็นน้ำเมือกออกจากตูดเป็ดใหม่ๆเลย โอ้โห จะมาไข่ตรงนี้บ้างหรือเปล่า เพิ่งเอาฟางมาเทใหม่นะครับดู เขาได้ที่ไข่ใหม่เนี่ย จะเพิ่มหรือเปล่า นะครับ โหสนุกสนานกันใหญ่เลย แบบ ใส่ไปประมาณสิบกระสอบอะ เพราะนี่ก็ปัญหาอีกกลัวมันจะไข่ถมเข้าไปในแกบนะครับ อ้าว แล้วโอ้พระเจ้าจอดยอดมากหลุดออกมาข้างนอกซะอย่างนี้ น่าตีจริงๆเป็ด มีหรือเปล่า เอา <laughs> ปัญหาอีกแล้วครับท่านผู้ชม คือเอาแกบมาใหม่เนี่ยมันก็นุ่มนะครับนุ่มเสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาไปแอบไข่อยู่หรือเปล่านี่คือจุดปัญหาที่ผมแก้เลยเอาแกบมาลง เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ย เวลาเป็ดเล่นน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นขี้โคลน เปื้อนตัวตรงหน้าอกเขา นะครับ ทีนี้ ไม่รู้ว่าเขาจะไปแอบไข่อยู่ตรงไหนหรือเปล่า ตรงที่เราไม่เห็นนะ อืมคนครับต้องคุย อ่า เห็นเป็ด มาไข่ตรงที่วงล้อที่เราเอามาให้ใหม่ๆอย่างเงี้ยก็ดีใจครับเหมือนแบบมันให้ความร่วมมือเราดีนี่ มันก็จะสะอาดอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็คือ ขายให้ชาวบ้านกินได้เลยเนี่ย แล้วก็ไม่งั้นก็เอาเข้าตู้ฟักได้เลยลดปัญหา ไอ้ตรงนี้เดี๋ยว เราต้องเอาแกบมาใส่ใหม่ มันชื้นชื้นเสร็จปุ๊บเห็นไหมไข่ไม่สวยแล้ว พอถ้ามันชื้น แฉะไข่มันก็ จะเป็นขี้โคลนขี้ดินแบบเนี้ย เนี่ยฮะนุ่มๆอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเขาจะ แอบฝังไข่ไปหรือเปล่า อืมดูนะครับ อุ้ย เรียบร้อย เสีย แม่ เรียบร้อยครับ <laughs> แตก กินเข้าไป นะครับ กินให้แบบน่าจะเป็นไข่แล้ว เดี๋ยววันนี้จะเอาไอ้ฟองที่มันแตกนะครับไปตอกดูไข่เชื้อเลย นี่เอาไปทำคอนเทนต์ต่อ มือหนอมือ นะ เราก็เช็ดเลยตรงนี้เลยถ้ามันเปื้อนนะ นี่ ถ้าทันที่มันยังไม่แห้ง เราจะได้ไม่ต้องไปทำความสะอาดเยอะ เกียจ อ่านี่ก็งามครับผมนี่มองเก้าเขาเลยล่ะ สุดยอด สวยนี่ โอ้ นี่ตู้เช้า อืม อืมสวยครับสวย เดี๋ยวเอาไข่อันไปอ่างซุ่มลูกกา อาจารย์กำลังเซลเซลอยู่นั่นบ่ยินมัน เฮ้ยผู้เฒ่าโลกานี่ คือคือพี่น้องเว้ากันว่าซั่นขามโทงเลย นี่อันนี้ก็ไข่ใหม่ เห็นไหม โลกาสามคนแต่ว่ามันลกบางยี่สิบคนน่ะเหรอเสียง <laughs> มวนขนาดนี้ดูนี่ โลกาไปนั่ง โบมวนตลกไปนั่ง เออเมื่อวานผมก็ไปถ่ายคลิปอยู่ที่อำเภอพนมไพรนะครับฟาร์มเสียดอน น้องเขาเพิ่งอายุ สามสิบกว่า ทำหลายอย่างโอ้โหสุดยอดมากนะครับ เฮ้ย เฮ้ย วันนี้เหมือนไข่จะลดนะเนี่ย โอ้อุ้ยเอาอีกละ วันนี้ ดีนะไม่แตก ดังแตะแต่ไม่แตก วันนี้ ตามที่ตาเห็นนะครับ น่าจะได้ที่หกสิบ หกสิบห้า แสดงว่ายังมี แม่เป็ดยังไข่ไม่หมด สายๆต้องกลับมาชมอีกทีหนึ่ง นะ อ๋อจะกลับมาไข่แล้วเหรอ ไป จะไปแอบไข่กันนะ เนี่ยแหละนะครับ วันนี้นี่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  ได้ กันอย่างนี้เลยนะครับ เอ่อไข่เป็ดอี้เหลียงนะครับเก็บได้ทุกเช้านะครับ เอ่อช่วงนี้เขายังยังผัดขนไม่จบอ่ะ ตัวเมียก็ประมาณสัก ร้อยตัว นะครับ ตอนนี้ จาก จากยี่สิบนะที่แรกเขาผัดขน ที่แรกผมเก็บเนี่ยสามวันละสามแผงวูบลงมาเหลือยี่สิบแล้วตอนนี้กำลังไต่ขึ้นมาสี่สามยี่สิบสามสิบ สี่สิบตอนนี้มาหกสิบเจ็ดสิบแล้ว เหลืออีกประมาณยี่สิบตัวจะหมดนะครับ ก็เฝ้ารอเฝ้ารอวันละสามแผง ก็จะเป็น ที่ดีเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะได้เอาไข่เข้าตู้นะครับอย่างไข่สามแผงเนี่ย สมมติว่าตู้ห้าร้อยเนี่ย เราก็เก็บไม่กี่วัน มันก็จะเต็มไว เราก็จะสลับตู้ตึ๊บตึ๊บกันไปมีอยู่สี่ตู้ห้าตู้ผมรอ พวกนางไข่อยู่นะครับ เอาแล้วนะครับก็ขอบคุณสำหรับเช้านี้ที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับผมนี่ เดี๋ยวเอาไข่ไปให้เขาดูกันดีกว่า ซอฟเอไหลที่ซุมือ
ส่งใส่
ส่งเงินขายเอาเข้าตู้ฟักแล้วก็ฟักลูกขาย
เอาว่าขายเป็นฟองเป็นหน่วยตินี่
หน่วยก็ขายหน่วยละสามสิบบาท
เลี้ยงสิขายแพงแต่กันเฮาซื้อไปทอดกินมันก็ตายกันตัว
ผมไม่ได้ขายให้คนนั้นเอาไปทอดกิน ขายเอาไปให้คนฟัก
จนได้ไปทอดกินมา
ทอดกินตอนนี้มันมีอยู่อันเป็นไข่ที่ผมคัดออกอะถ้าอยากกินก็มาลองเบิ่ง
แยกกันถามเบิ่งนี่ล่ะ
<laughs> เสียงมันออกว่าวะ